ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บังบี Risara Channel นะครับพาเพื่อนๆมาเดินงานคาราวาน CPF ลดค่าครองชีพแก่ประชาชนนะครับ นะก็จะมีของขายจาก ซี พี เยอะเลยนะครับ นะ ด้านนี้ก็จะเป็นของกินของใช้ของ ซี พี นะครับ นะทางด้านนู้นก็จะมีนะเดี๋ยวบังบีพาเดินไปนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตเดินถ่าย เส้นที่มีของกินของใช้ของชาวบ้าน ทางนี้ก่อนนะ ด้านนี้ก็จะมีพวกเครื่องนุ่งห่มนะครับ ผ้าห่มนะ ที่นอนหมอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่นนะครับ นะอันนี้ก็จะมี วันไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับเพื่อนๆนะส้มตำนะ ปลาช่อนแม่ลานะนี่ ร้านเด็ดเลยที่บังบีเคยซื้อปลาสับกลับบ้านนะ ของกินก็จะเยอะนะครับเสื้อผ้ารองเท้านะครับเพื่อนๆนะทางนี้ก็จะเป็นด้านร้านอิสลามของเรานะครับมาจากแดนใต้นะ ร้านข้าวเกรียบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมึกย่างนะน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลย นะครับ ราชาฮอทดอกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะผัดไทยโบราณนะครับ ผ่านมานะปลาส้ม ทอดแล้วก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาทูนะ ของกินนะครับก็จะเป็นพวก ของหวานนะอันนี้กะละแมนะ นะครับ สามรสนะครับในอาสารก็มีนะครับ ไอ้ชายทอดนะ เกี๊ยวต่างๆนะครับ นี่โดนัทนมสดนะ ชิ้นย่างนะครับโอ้นี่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 เลยเพื่อนๆนะปลาทูนะ จอปูจอต่างๆนะครับบะจ่างก็มีนะ ชดลอยแก้วนะน้ำตาลสดคุกนะเจ้าประจำของเราเลยนะระยอง มีงานที่ไหนก็จะไปที่นั่นนะครับนี่ปลาเค็มยำนะ น้อยนะเขาว่างั้น นี่ก็ครับไข่ปลาหมึกทอดนะ ขนมถังทองถังแตกบ้านเรานะครับ ก็จะเยอะนะ หลากหลายนะครับ ด้านนี้ก็เป็นพวก เคลือบสีรถต่างๆนะครับ นะ นี่ก็เป็นซุ้ม ซี พี เลยนะครับ ก็จะมีพวกไข่สดนะที่เอามาลดราคากันนะครับ นะ อันนี้ก็จะมีไข่สดนะ โอ้เบอร์สามร้อยสิบห้าบาทเองครับเพื่อนนะแผงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเอง ถูกเลย นักเก็ตไก่นะ โอ้โหถูกๆเลยครับแพ็คละร้อยยี่สิบเก้าบาทนะใหญ่ๆเลย โอ้นักเก็ตไก่นะครับคลาสสิกนะพร้อมปรุงนะ สไปซี่ก็มีนะครับ เยอะเลยนะ เพื่อนดูราคานะครับ ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะครับ อันนี้เอามาลดกันจริงๆนะของ ซี พี นะ ที่โฮมโปรระยองนะครับ เพื่อนมากันยังทันนะครับ มีนะ อันนี้งานมีกี่วันนะครับ
มีถึงวันที่สองค่ะ
อ๋ออันนี้ก็งานมีถึงวันที่สองนะครับเพื่อนๆ นะ นี่ก็จะเป็น ฮอทดอก ซี พี นะ นะ ราคานะให้เพื่อนๆดูเลย ถูกกันไปเลยนะ สามแพ็คร้อยก็มีนะ โตกันไปเลยนะโตกันไปเลย ของดีของถูกนะครับคาราวาน CPF นะ ที่โฮมโปรระยองนะครับ ราคาประหยัดนะครับจากสองร้อยเจ็ดบาทเหลือหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทด้วยซื้อสองแถมหนึ่งอีกต่างหากนะ จุกกันไปเลยนะ งานหมดวันที่สองนะครับมากันยังทันนะครับนะ ก็ เยอะเลยครับนี่ นี่เกี๊ยวกุ้งสับนะครับของ ซี พี นะสามแพ็คร้อยนะ ประหยัดไปหกสิบห้าบาทเลยนะจากร้อยห้าบาทนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยเป็นไง นะ ประหยัดไปเลยครึ่งๆนะ ก็งานหมดวันที่สองนะดีเมื่อกี้บางบีถามเขาแล้วนะ ก็งานจะอยู่ที่ โฮมโปรระยองนะครับ หรือ Market Village ระยองนะเพื่อนๆนะอาจจะเปลี่ยนเป็น Market Village ระยองแล้วนะครับ นะ ด้านนี้เลยบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ มาจัดซุ้มคาราวานนะ ช่วยประชาชนเรานะครับ ด้านนี้ก็จะมีเสื้อผ้านะหลากหลายนะครับ ของใช้นะคุณคุณผู้หญิงนะ เยอะเลยนะครับ ของเยอะเลยนะครับ เครื่องหนังกระเป๋าต่างๆนะ ครับเดี๋ยวบังบีก็ต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ